ปิดไฟค่ะ นายท่าน
นี่คือคลิปปิดไฟเพื่อทดสอบไฟส่องกบนะครับ นี่ดูโคตรสว่าง เห็นไหม พาไปดูแลมโบ้
Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่คือคลิปปิดไฟเพื่อทดสอบไฟส่องกบนะครับ นี่ดูโคตรสว่าง เห็นไหม พาไปดูแลมโบ้ พอดีเป็นคนบ้าแลมโบ้นะครับ ก็เลยจะเห็นแลมโบ้ สว่างมาก คือแบบ สาม เอ สองก้อนสว่างยิ่งกว่าไฟฉายบ้านเราอีกอะที่ว่ากินไฟเป็นก้อนๆ อันเท่านิ้วโป้งตีน เออ นิ้วโป้งฝ่าเท้านะครับ ก็อาจจะใช้คำที่สุภาพเกินไปหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการดูเอ่ออันนี้นะ อย่าเพิ่งหนีกันไปนะ คลิปไม่ได้ดับนะ นี่นะครับ อย่าบอกนะลืมใส่ถ่านอีกแล้วโอ้ นายกับชีวิต ตรงที่ว่า ลืมเหรอนี่มาแล้วครับ นี่อาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะ แต่เราสามารถปรับได้ คือก็คิดว่าขนาดเดียวกับเบสนะ แต่ทำไมมันใหญ่จัง ก็ตอนนี้ผมก็ปิดไฟแล้วนะครับ นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเอ่อแป๊บนึงนะหาของก่อนโคตรมืดเลย คลิปอยู่ไหนวะ เอาวางคลิปไว้ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ เจอแล้ว รอสักครู่นะครับ ready ฟัง ready มาแล้ว เอ่อ ทีนี้ก็ไป X กระซีกกระชาร์จกันนะครับ ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหมอันนี้ผมถือไว้ข้างแก้มเลยนะเนี่ย กลัวไม่เห็น ทีนี้เอาแบบแบบไหนดีอะที่มันยิงอันนั้นก่อนเนาะ ที่มันยิงไฟไปก่อนนะเปล่า น่าจะติดติดมั้งโอ้นี่กระโดดขึ้นก่อนแล้วค่อยยิง นะครับ มันต่อเนื่องกันเลย สวยอยู่นะ คือ ไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆจะมองว่ามันสว่างไม่สว่าง เพราะว่าฐานตรงนี้วัดมาแล้วแหละว่ามันเต็มมากทั้งสามก้อนเลย สอง เอ ผมเต็มมาก ก็จะสว่างให้เท่านี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวกดให้ดูอีกสักรอบ ฟึบฟึบก็ไหนๆก็เล่นแล้วเอาให้มันสุด เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้ด้วยแล้วกัน เปิดตัวกล้องให้ด้วย โลกแห่งความมืดนะครับ ตอนนี้ผมเป็น Dark Rider แล้ว กล้องอยู่ไหนวะ กล้อง เจอแล้ว ทีนี้แป๊บหนึ่งนะ สวิตช์ก็ไม่เปิดอะไรก็ไม่เปิด โอ้ แป๊บหนึ่งนะ สวิตช์เปิดยากมากเพราะมันอันเล็ก เลียดิ เอ็กกระซีดกระชาร์จ ถนัดมือนี้ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบฟึบ เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้ว อยู่ข้างหน้าแล้ว อยู่ข้างหน้าแล้ว กดปุ๊ นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาดูนี้แล้วไม่รู้จะเห็นไหมมันมืดมาก นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ นี่นะครับ อยากเล่นตัวนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันแบบมันมืดมาก แล้วก็แบบมันโฟกัสผิด
ปิดไฟค่ะ นายท่าน
อย่าลืมเข้าไปรับชม อี พี ก่อนหน้านี้ส่วน อี พี ต่อไปจะเป็นการเล่นนาฬิกาแบบละเอียดนะครับ และใช้งานร่วมกับ Faiz pointer และ Faiz Shot นะครับ รอติดตามรับชมนะครับ สนุกมากเลย
Complete.